อ่าสำหรับคลิปนี้พิเศษมากเลยครับ มันคือการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ เปลี่ยนแปลงสไตล์งานโดยที่เราเนี่ยยังใช้ prompt เดิมอยู่ครับ ซึ่งผมกำหนดว่า a dog eating pizza นะครับ เราจะได้งานหลากหลายสไตล์เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อ prompt นะครับ อ่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเล่นแร่แปรธาตุจาก prompt เดิมของเราให้มีความหลากหลายมากขึ้นครับ อ่าซึ่งตัวลิงก์สำหรับการเปิดเข้ามาที่สูตรเล่นแร่แปรธาตุ prompt อันนี้ ผมจะทิ้งไว้ให้ในรายละเอียดด้านล่างนะครับ ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะนักเรียนในคอร์ส AI สร้างรายได้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะเกรงใจนักเรียนนะครับ ประกาศประกาศคอร์ส AI สร้างรายได้ใกล้เปิดเรียนจริงนะครับ และผมเนี่ยจะทยอยปรับราคาขึ้นเรื่อยๆครับ อาจจะปรับเป็น พันเก้าร้อย บาท หรือ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่ทำการอัปเดตไปในคอร์สนั้นๆรวมถึงคอร์ส Basic AI ก็เช่นเดียวกันครับ จะทยอยปรับราคาขึ้น รีบมาจับจองกันด่วนครับก่อนปรับราคาขึ้นนะครับ หลังจากที่ทุกคนทำการเปิดลิงก์นี้มาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดต้องการใช้งานนะครับ จะยังไม่สามารถใช้ได้ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ไฟล์ครับ กดนี่เลยครับ แล้วก็ทำสำเนาตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยตามที่ตัวเองเข้าใจเลย กดทำสำเนาได้เลยครับ มันจะพาไปหน้าต่างใหม่ ซึ่งเราสามารถใช้งานได้ก็ตอนนั้นนะครับอ่าสูตรเล่นแร่แปรธาตุที่ผมเตรียมให้เนี่ยมันคืออะไร มันคือการเอา prompt เดิมๆของเราเนี่ยมากำหนดสไตล์ครับ แล้วก็กำหนดส่วนเสริม หรืออัตราส่วนของภาพให้มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งผมเนี่ยจะเตรียมไว้ให้ในส่วนอัตราส่วนนะครับ ซึ่งเราสามารถไปเปลี่ยนกันเองได้เนาะ แล้วก็ตัว prompt เนี่ยผมจะลองยกตัวอย่าง prompt เดิมๆนะครับมาสักประมาณ ห้า แบบละกันอ่าซึ่งอาจจะไม่ต้องไปถึงขั้นใช้ ChatGPT นะครับ ผมจะใช้คำว่า a dog eating pizza นะครับหมากำลังกินพิซซ่าอยู่ และผมเนี่ยจะ copy เอามาวางเพิ่มนะครับอีก ห้า อัน เป็น prompt เดียวกันเลยอ่าซึ่ง Final Prompt เราจะได้นะครับ a dog eating pizza ในอัตราส่วน สาม ต่อ สอง สิบหก ต่อ เก้า สี่ ต่อ สาม เก้า ต่อ สิบหก แล้วก็วนมา สิบหก ต่อ เก้า ครับ ซึ่งตัวสูตรที่ผมผูกไว้ให้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ A and B and C and D หมายความว่าถ้าเกิดเราเอาอะไรก็ตามนะครับมาใส่ที่สไตล์หลัก prompt ของเรา ส่วนเสริมและอัตราส่วนของภาพ มันจะได้มาเป็น Final Prompt แบบนี้ครับ ผู้ชมท่านอื่นที่ไม่ใช่นักเรียนผมเนี่ยสามารถเอาสูตรนี้ไปผูกกันเองได้เลยครับ ตัวสไตล์หลักเนี่ยผมจะลองกำหนดครับ อ่ะอันแรกเป็น water color of เว้นวรรคด้วยนะครับ อ่ะจำเป็นต้องเว้นวรรคครับ เพื่อที่ให้ประโยคของเราเนี่ยมันสามารถเรียงต่อกันได้เนาะ ก็จะกลายเป็น water color of a dog eating pizza ตามด้วยส่วนเสริมครับ เราจะเปิดด้วยคอมมานะครับ ทุกคนทำตามผมได้เลย อันนี้อาจจะเป็นคาวาอิเว้นวรรค S T Y L E นะครับ เราจะได้ water color of a dog eating pizza ในสไตล์ของคาวาอิครับ ก็แน่นอนว่าเราเนี่ยจะยังคงได้สไตล์หลักคือ water color อยู่ พร้อมเนื้อหาหลักก็คือ หมากำลังกินพิซซ่า ส่วนเสริมคือคาวาอิสไตล์ในอัตราส่วนคือ สาม ต่อ สอง อ่ะไม่ยากใช่ไหมครับ อันที่สองนะครับผมจะลองเปลี่ยนสไตล์หลักเป็น สาม ดี render นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาไหม of แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งทีครับ a dog eating pizza อ่าผมจะมีคำอยู่ในหัวเยอะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนครับว่าจะจำหรือไม่จำก็ได้ ผมจะใช้คำว่า hyper realistic นะครับ แบบว่าสมจริงแบบเกินจริงอะไรประมาณนั้น อ่าอันที่ สาม ครับ ผมจะลองพิมพ์เป็น wallpaper pattern นะครับ of เว้นวรรค a dog eating pizza ตามด้วย comma อ่าผมกำหนดส่วนเสริมเป็น pastel color นะครับ เราก็จะได้ wallpaper pattern of a dog eating pizza pastel color ครับอ่าซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดใครไม่มีคำศัพท์นะครับ ผมเนี่ยได้มีการเตรียมไว้ให้นิดหน่อย ตรงนี้นะครับ ก็มาเปิดดูที่สไตล์งานได้เลย เออจริง ๆ ก็ไม่นิดนะครับ ก็ลองเอามาเล่นกันดู แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องไปฝึกคิดเองด้วยนะครับอ่าผมก็จะมาเลือกเลือกจิ้มดูครับ ผมอาจจะเอาเป็น pixel art ครับ เราก็ก๊อปมาเลย มาที่หน้า prompt ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เอาคำนี้มาวางไว้ ก็จะได้ pixel art of a dog eating pizza ซึ่งในส่วนเสริมเนี่ยจริง ๆ แล้วแล้วแต่เราเลยครับว่าจะใส่หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้เรื่องความหลากหลายก็จะลองใส่ก็ได้ครับ อ่ะอันนี้ผมไม่ใส่อันนึงแล้วกัน อ่ะลองอันนี้ละกันเป็น retro ยุค แปดสิบ Synthwave ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้งานประมาณไหนนะครับ อ่ะ Copy มาครับ และอันสุดท้ายเนี่ยผมจะเว้นสไตล์หลักด้านหน้าทิ้งเอาไว้แบบนี้ครับ แล้วก็เอามาใส่ในนี้แทน เราก็จะได้เป็น a dog eating pizza อ่ามีคำขยายว่า retro นะครับ ยุค แปดสิบ Synthwave คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดู ซึ่งอย่างผมเนี่ยผมใช้กับบอทแน่นอนครับ ผมก็จะเอาคำเดิมๆทั้งหมดเนี้ยเอาไปผสมกับส่วนเสริมเพื่อที่จะ random สไตล์ของงานให้มันมีความหลากหลายมากขึ้นอ่าแต่ผมก็ขอบอกก่อนว่าผมเนี่ยก็คงจะไม่ได้ใช้คำซ้ำๆแบบนี้นะครับ อาจจะมีน้อยมากที่มาใช้คำซ้ำๆครับ ก็ลองเอาไปต่อยอดกันดูครับอ่าทีนี้ผมจะลองมาเปิดตัว Discord ให้ท่านดูนะครับ แล้วก็จะขอนำมาใช้กับตัว Autobot ของเรานะครับอ่าไม่แน่ใจว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็ตะกี้ผมได้มีการ Copy prompt ทั้งหมดนะครับ มาใส่ตรงนี้ ห้า prompt ด้วยกัน แล้วก็กด run ไปเลยครับ แล้วเราเนี่ยก็แค่รออีกแล้วครับ ทางตัวบอทเนี่ยเขาก็จะคำนวณออกมาให้เราทั้งหมด ห้า prompt อ่าซึ่งรอบนี้ผมยอมเสี่ยงใช้ fast mode ให้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนแบนไหม เพราะว่าก็มีการใช้บอทอีกตัวหนึ่งเนี่ย gen งานอยู่เหมือนกันรัวๆเลยครับ อ่าขอกลับมาให้ทุกคนดูทีละข้อนะครับ Watercolor of dog eating pizza kawaii style อ่าก็คืออันนี้ครับ Watercolor of dog eating pizza kawaii style ก็เป็นสไตล์สีน้ำอ่า kawaii kawaii น่ารักนะครับอ่าถือว่าถูกต้องครับอันที่ หนึ่ง อันที่ สอง ครับ ทรี ดี render of a dog eating pizza hyper realistic แบบโคตรสมจริงนะครับ อันไหนเอ่ย อ่านี่ครับ ทรี ดี render of a dog eating pizza hyper realistic อ่าเป็นไงครับ อันที่ สาม ครับ wallpaper pattern of a dog eating pizza pastel color นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม อันไหนเอ่ ย อ่า อันนี้ครับ ถูกต้องไหมเอ่ย ภาพ wallpaper pattern น้องหมากำลังกินพิซซ่าอยู่ อ่า ถือว่าถูกต้องครับ อันถัดมา pixel art of a dog อันนี้คำว่า of ผมลืมเว้นวรรคนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม eating pizza สัดส่วนภาพ เก้า ต่อ สิบหก อ่ะ มาดูกัน ชึง pixel art ครับ น้องหมากำลังกินพิซซ่าก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ มาเป็นในสไตล์พิกเซลที่อาจจะไม่ค่อยพิกเซลเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าตรงตามโจทย์ครับ สุดท้ายและ a dog eating pizza retro style ครับ ยุค แปดสิบ synthwave หน้าตาเป็นประมาณไหน อ่า นี่ครับ a dog eating pizza ในสไตล์ย้อนยุคเรโทรแปดสิบ นะครับ synthwave ก็จะเป็นสีออกม่วงๆประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าถูกต้องครับ โอเค ยังไงทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่งไฟล์นี้ผมก็เตรียมเอาไว้ให้เฉพาะนักเรียนในคอร์สนี้เท่านั้นนะครับ คือจะบอกว่าใช้ง่ายมาก และผมมีสไตล์เตรียมไว้ให้ด้วย แต่ว่าสำหรับการบ้านนะครับ นักเรียนเนี่ย ถ้าอยากทำงานให้โดดเด่นมากๆนะครับ เราต้องไปฝึกคิดส่วนเสริมเพิ่มเอาเอง อันนี้ผมก็จะรวมมาให้แค่ประมาณหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของสไตล์งานหลักเนี่ย ถ้าทุกคนสามารถคิดเองได้เอาไปต่อยอดได้ด้วย ก็จะยิ่งโคตรดีเลยครับ อ่าแล้วก็โน้ตส่วนตัวเซต A B C เนี่ย ก็ให้เตรียมพร้อมมาผสมกันด้วยหลักสูตร A บวก B ตามที่ผมเคยสอนไว้ในคลิปก่อน อ่ะ อันนี้ผมก็มีเตรียมเอาไว้ให้ด้วยครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูครับ ขอให้มีความสุขในการเจนงานนะครับ